สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2559 จากการ ลงบ่อใหญ่ ครั้งที่ผ่านมาก็ประมาณอยู่ 5-6 เดือนนี่ก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน มันก็ได้เลี้ยงเป็นแบบธรรมชาติ สีก็สวยงาม หนวดก็ยาว เห็นไหมเห็นไหม สีสวยมากเลย ใหญ่มากๆ ใหญ่ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวจะปล่อยเขาแล้วฮะ โอ้ย
มันจมเหรอเมื่อกี้กุ้งมันลื่นเลยอ่ะ
หลานตัวเล็ก เป็นไข้ไม่สบาย